ฝึกแท้ ใหญ่มาจะไปหาเงินบ่ใหญ่มานี่
อัน สว่าบัดตอนมานั้น แต่ว่าสิเอาตับหมูตับซี้นมาให้อีพ่อกิน
อืม ไปเฮ็ดงานติ
โดยเฮ็ดงานพาหมู
อืม อืม
จะไปปะอีพ่อกะ
อืมบ่ได้ไปอยู่ อันน่ะ อยู่ในกรุงเทพบ่ซะไปฟาร์มหมูนะ
ไปฟาร์มหมูแล้วมันได้กินหมู ก็จะว่าสิเอาหมูมาต้อนพ่อหรอกนะ
อืม อืมจะไปกับไผอะน่ะ
ไปกับอารุณ
อืมสองคนนะ
โดย อันมีมีรถแจ๊กมาฮับ
พ่อแม่ได้ซะ
พ่อแม่ก็อยู่หน้านี่เด้อ
อืม
ลูกสิเอามาต้อนดอก
โอ้ลูกสิไปหามาต้อนพ่อต้อนแม่
โดย
ปั๊บบักชีพโลดบัดนี้ เฮ็ดหยัง
ลิ้น ลิ้น
นั่งลิ้น
บ่มีหมู่ลิ้นก็ลิ้นคนเดียว
อืม อืม สบายดี
สวัสดีป้าลุง
สบายดีเด้อทั้งผู้จักตอก
ปิดซะบ่
เห็นอยู่
สบายดี
อ่าเอาตอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าขึ้นไปตัดหน้าเทิง เบิดแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย
One,
เนาะมื้อนี้แดดแจ้แดดแจ้งมื้อนี้
two, three,
มื้ออื่นก็สิลุยเกี่ยวข้าวงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
four, five, seven,
เอา
eight.
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เอาตอก <coughs> เดี๋ยวสิเอามักมักอันน่ะดาบให้เพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ย แดดแท้นะ เอามื้อนี้ก็ได้บรรยากาศ อยู่กระท่อมกระแท่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะสิฮกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาหลาบตอก
มาจับกล่องเอง
จักตอกอยู่นี้เนาะ อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้ลูกสาว
กินข้าวกับ ซี้นไก่
อื
ซี้นไก่อร่อยมากๆเลย
ม กินไก่อันไหน
ซี้นไก่
อืม
อยู่น้ำคอก
เอ้า เออกินไก่อยู่นคอกบ่
โดย
เออ
จับเอาดิ
นะ
จับเอา
เออ คือว่าผู้งามแท้เจ้านี่
เอางามได้เนาะชาหัวและชาสติ๊กเนาะ
เออ อืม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  อ้ายไปทางไหนซะ
อ้ายไปหน้าลุง
ไปหน้าดง
คุณกิดอ
เออคุจิรอ เออ
แล้วก็ไปเอาดอกถั่วเด้
อืมอืมอืม อ่า ใช่ว่าขึ้นไปดินน้ำมันนุ่นน่ะมื้อนี้
แต่ว่าขึ้นไปแล้วก็ลงมาบ่ได้ค่ำได้ได้แต่ว่า
เออ
อันบัดตอนนั่นนะ ก็นอนอีกเมื่อคืนแล้วก็ลุกมาตัดผมบัด
อืม ขึ้นประดินนำมนุนบ่อยไดบ่ได้ถามหยังบ่
อันแต่ว่า ตูเต้นบอกว่า ให้ว่านาน กกกับเราตัวเดียวแล้วบ่วะ
อืม
ยังว่ะ
อืม
เขาบอกว่า เอ้า จะคือบ่ถามได้เลยแท้อันนี้วะ
อืม
อันโอ้ถามแล้วมีคนบอกถามเราบ่ได้ถามเจ้าจักเทื่อแล้วเหรอ เอ้
อืม
ยเฮาตายเครือเลย
เออนั่นติ
แนวนั้น
เออ
เขียวเฮายังมีอยู่นี่
เอ้าบ่มีก็อย่ามันแล้ว
เอ้าให้มันปรุงนี่แล้ว
อ๋อท่านได้ปลงเนาะท่านได้เป็นชาวเนาะเป็นชาวก็ปลงแล้ว แล้ว
เป็นอันนี้ก็เป็นสาวหันแล้ว
อืม แต่ยังน้อยเห็นแต่นุ่มหลาย แค่บ่มีแหละ
โอ้ย เข้าใจว่า
เออ
เห็นนุ่มแม่
อืมไอ้นุ่มกล่องนุ่มนุ่มนั่นแล้วนุ่มหัว ดูดนั่นแล้ว
กัดกัดเอาดิ
อืม กะบ่มีแค้วน่ะ อืม
พ่อ
ฮะ
เขาอยากได้เตียงใหม่ สีงามงามสีฟ้าสีหยัง
อยากไล่หยัง
อยากได้เตียงใหม่
เอ้าเถียงเก่ามันเป็นหยัง
เตียงเก่าน่ะ มันบ่คักแต่ว่ามันนอนยากมันมีหูมีหยังอันแต่ว่าเตียงใหม่น่ะมันบ่มีหูมันบ่นอนยาก
อืมอย่างน้อยก็จักอยากได้หันอยากได้นี่แท้
เอาอยากได้สิเนาะ
อ้าว
มาถามนกป้องเนาะ
อืม อยากได้ก็ใหญ่มากก็ ไปทำงาน
ทำงาน
อืมเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ได้
เฮาเฮาอยู่ผ้าหมู
มีฟาร์มหมูพุ
โดย
ว้า ฝึกแท้ ใหญ่มาจะไปหาเงินบ่ใหญ่มานี่
อัน สว่าบัดตอนมานั้นแต่ว่าสิเอาตับหมูตับซี้นมาให้อีพ่อกิน
อืม ไปเฮ็ดงานติ
โดยเฮ็ดงานพาหมู
อืม อืม
จะไปไปอีพ่อกะ
อืมบ่ได้ไปอยู่ อันน่ะ อยู่ในกรุงเทพบ่จ้ะไปฟาร์มหมูนะ
ไปฟาหมูแล้วมันได้กินหมูก็จะว่าสิเอาหมูมาต้อนพ่อหรอกนะ
อืม อืมจะไปกับไผอะน่ะ
ไปกับอารุณ
อืมสองคนนะ
โดย อันมีมีรถแจ็ค มาฮับ
พ่อแม่ได้จ้ะ
พ่อแม่ก็อยู่หน้านี่เด้อ
อืม
ลูกสิเอามาต้อนดอก
โอ้ลูกสิไปหามาต้อนพ่อต้อนแม่
โดย
ปั๊บบักชีพโลดบัดนี้
แต่ว่า อันเอามาผากซื่อๆได้แล้วก็ไป
เออก็ไปคือเก่า
โดย
เอาเอาชิ้นหมูมาฝาก
โดยแล้วก็ดินน้ำซังอันบัดตอนนั่นก็ไปแล้ว
อ่า อืม เฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่ติ
โดย
โอ้
อารุณ
ไงไว้จ้ะ
อารุณกะ
เรียนเก่งๆ
อารุณกะ พาหมูคือกันเฮาก็พาหมูคือกัน
อืม
พาเบิด บัดเฮามาพ่อจังไปพ่อแม่จังไปบัดเฮามา
โอ้ในนั่นบ่
แนวนั้น
อืมไปใช้น่ะ
เอาไปตรงเทพตรงไทยอย่างนี้
อืมไปกรุงเทพกรุงไทยพู
เลย
อืมอืม ความผันแนวใดจังว่าอยากไปกรุงเทพกรุงไทย
เอา
อยากไล่หยังจังว่าไปอยากไปกรุงเทพกรุงไทย
อันแต่ว่าอยากได้ซีนหมูกับอัน กับซีนมันยังมานี่อันเด้อยากกิน เขาอ้างกินอันน้ำได้เฮยมันยังมานี่อยากไปไทย
อืมไปไทยก็ได้กินอยู่ดอก เบิ่งมันใช้จังว่าอยากกินลายเฮย
เอาเบิ่งน้ำโทรศัพท์กะว่า กินหมูน้ำ
อืม
แล้วก็กินซีนน้ำแล้วก็กินตำบักหุ่งน้ำ
อืม โอ้บ่ตำหุ่งก็อยากอยู่มัน
ต้นมันใกล้อยู่หัน
มันใช้ มีแต่ต้นมันซื่อๆนั่นน่ะหมักหุ่งก็รกอยู่แต่ว่าบ่มีผู้ตำ
เอาแต่ว่าให้เฮาตำนี่แล้วแต่ว่าเฮาตำเป็นอยู่ดีเฮาเป็นเฮาเป็นผู้ใหญ่
ตำเป็นตำแซ่บอยู่บ่
ตำแซ่บบ่มีแป้งนวดอ่ะอันบ่มีกระเทียมกะอันกิน ดอกกินดีดอกภาษามันนี่ก็แซ่บอยู่แหละ
อืม อืม
ใส่บักพริก แล้วก็ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่
อืม
กระเทียม
อืม
บ่แม่นกระเทียมบ่แล้ว
อืม
ตาจะคือแหลงแท้วะ
ใช่ ไม่แดง
แหลง เฮาอยากไล่กาบโทรศัพท์เลย
หึ
แต่กาบงามๆคือเจ้านี่
อืม จะเอาไปยัง
เอาเอาไปใส่แต่ว่า มันมีบ่เลยใส่จักเทื่อเลย
อืม อยู่หน้าผู้เดียวแน่เจ้าเนาะ
สิไปใส่
หึ
สิไปใส่
จะไปใช้ บ่ได้ไปใช้อยู่น้ำกันนี่แหละนี่ นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มันสิตกอีกบ่นี่เนาะ
พ่อ
<coughs>
เฮาผันว่าเฮาไปขี่งัวบาดนี้
อืม
เฮาไปขี่งัวหลุดเอางัวมากินน้ำเอางัวมากินน้ำหลุด
อืม
งัวซนเฮาตายเลยบาดนี้
อืม
คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่บ่สั่งอันพ่อแม่มาหลุดบ่เห็นบ่สั่ง เฮาบ้าบาดนี้
อืม
โอ้ยว่าเฮาผันแบบนี้ได้เมื่อคืนนี้
อืม ทำนั่นติ
โดย เมื่อคืนนี้อยากกินข้าวเมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนนี้นะ
โดย
อยากกินข้าว
หิว หิวแห้งกะบ่กล้าบอกพ่อนี่
อืม เป็นหยังจังว่าบ่กล้าบอก
ย่านพ่อเมื่อยพ่อแม่เราเจ็บแขวเราลุกบ่ได้
อืมเช้าเด้เด้
ยัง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 
หืม
เอาไง
อืมแขวเจ้ายังโหดเด้อผู้
เอ้าแขวเจ้าดิจ้ะ
โอ้แขวงาม
เอาเบิ่งดู
อ่า
หน้ากะสิได้เอาเด้
หืม
หน้ากะสิได้เอาแหละคุกเข่าเมื่อสิไปยังบัด
อยู่หน้านี่แหละ
อยู่นะมือเฮือนแหละ
อืม อืม
ไปไทยแล้ว
หืม
ไปไทยแล้ว
ไปไทย
โดย
เอ้า เป็นยังไทยอ่ะ
เอาก็ไปหาเงินหานี่เด้แต่ว่า อันว่า อานุ่นสิไปไทยก็อยากไปไทยนำเรา
อืม นุ่นว่าจะไปไทยนะ
โดย อยากไปไทยอยู่หาไปหาเงินก่อนบัดนี้
อืมใหญ่แล้วเนาะ
โดย
ฝากมาให้เด้อพ่อกับแม่เด้อ
โดย
พอได้ซื้อน้ำหมกน้ำมันเฮ็ดไร่ไถนานี่
จะซื้อเอ็มร้อยเด้
หืม
จะซื้อเอ็มร้อยเด้
อืม
ไถนากับพ่ออยู่แต่ว่า ซัมพ่อแม่ไถนาก็มาอีก
อืมมาดำหน้าซอยเนาะ
มาตอมหลังพ่อนี่
มาดำหน้าซอยแล้วก็ไป
ไปแล้วก็พ่อขึ้นมาแล้วก็ไปบาดนี้
อืม
ตอนค่ำพุ่นแหละสิไป
อืม
เชื่อว่า ตอนค่ำนี่สิลักไปกรุงเทพ
อืม
แต่ว่าซัมพ่อนอน
โอเค พอดาบตอกให้แม่ก่อนเด้อ
เลย
ตอกแม่เบิดแล้ว อืม อยากไปไทยโอ้ย
เมื่อยดิ เมื่อยละ
นะ
เมื่อย
เมื่อยหยัง
เอาเมื่อยเป็นจิบแอว
เอ้าน้อยก็มีแอวบ่
เอามีแน่แนวนี่
อืม
เจ็บแอวแบบ ปวดอะนะ
เออไปปวดบ่
โดย
เออ
เจ็บแอวนี่นะ
บ่มีแอวหรอก
นี่นะ
อืม
แอวใจใช่ใช่
บ่มี
บ่มี
อืม
แอวหันดี
อืมงอตกนะฮะ โอเคเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปเนาะ นะเอาตัดภาพมามื้อนี้ก็ ลงมา เกี่ยวข้าวตัดข้าวพี่น้องเลยเนาะ โอ้หลังจากฝนตก อ่าเรื่อยเนาะก็เลยให้เฮ็ดให้ดินมัน ยังมีน้ำอยู่พี่น้องเลย อืมปัญหาตัวนี้ก็เรื่องนึงอีกของเขาให้หน้าก็บ่ได้บาด โอ้ทางนี้ก็ออกมากอีกเลย จนเขียวบ่ได้ เขาสองชั้นเลย มีหน้าไผคือหน้าข่อยบ่นี่ ตัดไปแล้วชุดหนึ่งออกมาอีก ชุดหนึ่งอีกโอ้ไล่กันไล่ไล่กันไล่งามเติบพี่น้องเลย ทีนี้ก็ตัดไปแถวนี้ เกี่ยว พอเขาตัด มือหนึ่ง เกี่ยวไปเป็นแถวเลยนี่ ตัวนั้นจะเป็นข้าวเจ้าพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้า สูงแฮงพี่น้อง พ้อกันตอนค่ำ มานี้พี่น้องเนาะ แป๊บเดียวได้สองปอนด์ ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำแล้วเนาะสิไปเอางัวหยังมาเข้าคอกบัดนี้ ห้าโมงแล้ว ลูกสาวก็ลงมาพอดี โอ้กินหยังคือแซ่บแท้นี่ ขนม อ๋อ
ขนม
อยากนำเด้เนาะ ม่วนบ่ไปดินน้ำมันนนน่ะ
ม่วน
เออม่วนติ
อันเดือนเพ็ญนำ
กินกินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับอันข้าวหุงกะปิ้งปลาจักน้ำอันหยังแหละบ่ฮู้อันแต่ว่า
เออ
หอมๆ
หอมๆน้ำหยังบัด ใช่น่ะซีมือนะ อืมแซ่บดีเนาะ เกี่ยวข้าวกับมีน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนตกดี คืนวานนี่ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย มันแห้งแล้วแต่บิดนะพี่น้องเนาะบัดนี้ฝนตกหลายมื้อแล้ว สะสมกันเลยแล้วเลี้ยงดินไว้แล้วบ่แห้งเลยบาด อุกตัวนี้ตัวนึงจะลดลงแม่นหานตีนเล็กแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หานตีนเล็กแล้วใส่จังขี้ลงไล่ ปีแต่เข้าก็บ่เคยว่า น้ำนั่นปานนี้เนาะว้าปีนี้ถือว่า รุ่นในหันตีนเล็กนะ กุ๊กสิบ่อนกองอีกบาด เดินก็บ่มี อ่า ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ปั่นอยู่น่ะ หารอรถปั่นกันพี่น้องเอ้ยรถปั่นบ่ฮู้ว่าไปทางใด บ่ได้ยินเสียงรถปั่นช่วงนี้
ไปทางอื่นแล้ว
ไปทางอื่นแล้ว
เออ
ได้หาน้ำรถปั่นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ
มาปั่นเขาออกเลยแก้เขาเมื่อบัดนี้
รถ รถไฟมันอยู่ทางภาคผม
แก้ขึ้นไว้กระท่อมนี่
อือ เอา
แก้เขานั่นแหละ มันน้ำกองเปียกไว้แล้ว
พ่อให้ถามเบอร์อันนั้นให้อยากให้เฮาเมื่อว่า
ฮะ อืม
นี่นะอยากให้เฮาเมื่อไปสวนน้ำ
เออ
แต่ว่า
เมื่อเมื่อแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยากอยู่เนาะ
นั่น อืม อยากมือ
โอเคครับพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเลยเนาะไปเอางัวเขามาเขาคอกเขายังก้อนบานนี่ ค่ำแล้วเนาะ พลาดประการใด กลับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทั้งบ่าวเผยนี่เด้อพี่น้องเลยช่วงนี้ก็ นี่แหละลุยเกี่ยวเขางั้นมื้อนี้พี่น้องเลย อื่นก็ทั้งเกี่ยวทั้งมัด เอา หลายมืออยู่หรอกพี่น้องเลย ฝนบ่ตกก็ถือว่า คายอยู่ ขอแต่ว่าบ่ให้ฝนตกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปจะไปว่าลูกละ บายดี
สบายดีปะลุง
พบปะกันใหม่
พบพ้อกันใหม่บาย
อืมเอางัวก่อน
ไปเอางัวก่อน
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยลองจัด ตัดเนี่ยพี่น้องเนาะน้ำมัน เบิดแน่ก็สิบ่ได้ตัด